ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมในเกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มเกียร์นะครับผม สามพัน บี้นะครับซึ่งผมดองมาเป็นระยะเวลาที่นานมากๆเลยนะครับผมอันนี้คืออัปเดตรหัสผมนะครับว่ามีประมาณนี้ผมเพิ่งทำบาวล็อกแม็กไปนะครับผมแต่ว่ารหัสผมเนี่ยทุกคนดูนี่เกียร์ผมเนี่ยมาเป็นเกียร์ฟรีหมดเลยนะครับผมสำหรับรหัสผมนะมีแค่เกียร์คริสต์มาสนะครับ คือตัวผมเนี่ยมันเป็นเกียร์ฟรีแทบทั้งหมดเลยนะครับผมเห็นไหม รหัสผมเนี่ยมันขาดเกียร์มากๆนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมถึงวันที่ผมจะต้องเกิดแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็น collabo ของเนี่ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไร Doctor Stone นะครับผมผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะโอเคนะครับผมผมจะมาสุ่มนี่นะครับผมเอานี่เลยทุกคนครับเอาเกียร์แสงกับปืนนี้นะครับผมที่แรกผมรอผมรอเป็นเกียร์มืดผมอยากให้เกียร์มืดมานะครับผมจะเอาไปใส่บอสมืดแต่ว่ามันไม่มานะครับผมแล้วผมก็ขี้เกียจรอแล้วนะครับผมก็จะจัดเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มเกียร์นะครับผมสุ่มอันนี้ให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่ามันจะออกไหมสำหรับ Doctor Stone นะครับผม เอาตัวไหนดีตัวไหนดีทุกคน ผมดูก่อนนะ ขอเป็นตู้นี้แล้วกันนะครับผมเผื่อมันเอามาแทนฟิตผมได้นะครับผม ผมสุ่มเก็บไว้ก่อนเลยนะครับผมมา ออกไหมทุกคนครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สี่ครั้งนะครับผม ออกมาเลย ทุกคนพอออกไหม ปึ๊ดโอ้โหไม่ออกเลยนะครับทุกคนครับ ไม่เป็นไรนะทุกคน ตอนนี้คือเกมเนี่ยมันหมุนนานมากๆเลยนะ ผมรอมันแลบลิ้นเมื่อไหร่ครับแลบลิ้นไหนผมกดที่ลิ้นมันออกแน่ทุกคนครับแผลบๆมาโอเค โอ้โหไหมตัวสุดท้ายนะครับผมจะออกไหมครับสำหรับ collabo Doctor Stone นะครับผม ผมอยากได้อยู่นะครับทุกคนครับเผื่อมันจะเก่งกว่าฟิตผมจะเอามาแทนนะครับผมปั๊ด โอ้ยออกจริงทุกคนออกจริงมาจริงไงโอ้ยมันมาจริง ผมแคปไปก่อนนะครับผมโอ้โหมันมาจริงครับผมมาแล้วครับตัวหนึ่งนะทุกคนครับอ้าวทีนี้เกียร์ผมจะออกหรือเปล่าเนี่ยทุกคนครับผมงงนะ โอเคครับผมต่อไปมาดูกันที่เกียร์นะครับผมขอร้องนะครับผมอันนี้ห้ามเกลือเด็ดขาดเพราะว่าผมดองมาเป็นระยะเวลาที่นานมากๆนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะออกไหม มาดูครับส่งเป็นกำลังใจอย่าช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมาดูกันที่ roll แรกทุกคนครับไปสองพันเพชร ครับ เราเปิดเลยนะครับผมเราไม่มีการยกเลิกใดๆทั้งสิ้นนะผมขอให้ออกเถอะทุกคนครับผมต้องการมากๆเลยนะเกียร์เจ็ดดาวก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีโดนแน่นอนนะทุกคนครับมาตอนแรกผมเปิดก่อนเลยปึ๊บ โอ้ยออกโอ้โหเอามาทำไมทุกคนครับเกียร์กบมันออกมาได้ยังไงเนี่ยเกียร์กบ โอ้แคปไปก่อนทุกคนครับมันออกมาทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจ โอ้โห แม่งท้อจัดมันหลุดมาได้ไงเนี่ยเกียร์กบนะ นี่ผมเอานี้นะครับผมมันมีอัตราใช้อัตราหลบ skill ต้าน skill ใช้จ่ายการผลิตได้โจมตีรวมนะครับผมเกียร์เจ็ดดาวเนี่ยดีมากๆนะผมชอบนะอันนี้ผมจะเอามาใส่บาล็อกนะครับผมอัปเกรดธาตุนะทุกคนครับขอร้องเลยทุกคนครับขอให้ออกเลยนะ มายกเลิกสามทีหนึ่งสองสามให้สี่ไป มา โอ้เมื่อกี้ใจผมหายเลยทุกคนครับมันออกมาได้ไงเนี่ยเกียร์กบเข็มฉีดยาด้วยครับเกียร์โคตรขยะนะทุกคนครับขอร้องนะขอร้องขอร้องผมต้องการเกียร์จริงๆนะครับผมตอนนี้นะทุกคนครับมา เปิด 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 โอ้โห ทุกคนครับ โอ้ย สี่ร้อยเพชรยังไม่ได้เลยนะทุกคนครับ ไปอีก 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 มา กดข้ามไปแล้วกัน เปิด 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 โอ้โห ทุกคนครับ โคตรเกลือไปไม่ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ผมจะร้องไห้ทุกคนครับ ผมเก็บมาสามเดือนนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่ ถ้ามันจะไม่ออกอะไรเลยอย่างนี้มันก็เกินไปนะทุกคนครับ ผมร้องไห้จริงด้วย เราลองเปลี่ยนนะ เราลองไปสุ่มตัวนี้มากนะทุกคนครับ มา มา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  โอ้ย ผมกลัวทุกคนครับ ถ้ามันไม่ออกมานะผมจะโคตรแค้นหน้าผมเนี่ยมันมีแต่ตัวนะ ไม่มีเกียร์เลยทุกคนครับ มาหน่อย เฮ้ย เกม เกมมาหน่อย เฮ้ย เอาอันนี้อีกหนึ่งครั้งนะ ไป ไปกด อ่ะ มา ปัด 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 เฮ้ย ทุกคนครับ ผมใจหายทุกคนครับ มันไม่ออกอะไรให้ผมเลย โอ้โห แม่งเอ้ย ท้อจัดทุกคนครับ ไม่ได้ลั่นเลยอ่ะ เพื่อนผมมันได้ปืนตั้งสามอันทุกคนครับ ผมโคตรอิจฉา ผมพูดจริง ผมต้องการของมากนะตอนนี้นะครับทุกคนครับ ผมขอร้องไม่เอาแบบนี้ โห วงการเกม โอ้ ขอร้องเถอะออกมาให้ผมหน่อยเถอะ มาดูครับ ถ้าไม่ไม่ออกมาผมร้องไห้จริงนะครับผม มันคือสามพันบี้แรกของผมที่ผมเก็บได้นะครับทุกคนครับ อึด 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 เฮ้ย ออกมา โอ้โห เกียร์หกดาว เอามาทำไมอ่ะ โอ้ ผมไม่อยากได้เลย โอ้ โอ้ย อันนี้เอาไปใส่กับอันนี้ได้แล้วทุกคนครับ ตัวบินนะ ตอนนี้ผมปวดหัวมากเลยทุกคนครับ ทำไมมันต้องมาออกที่ผมแบบนี้ด้วยนะทุกคนครับ ผมโคตรท้อเลยทุกคน ผมพูดจริงนะ มันออกมาแบบเนี้ย ผมขออะไรก็ได้ดีๆสักหนึ่งอัน ขอเจ็ดดาวก็ได้ทุกคนครับ ขอเจ็ดดาวแค่อันเดียวก็ได้ ผมไม่ได้ต้องการอะไรเลยเว้ยทุกคนครับ ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้นะทุกคนครับ เกม ผมเก็บมาตั้งนาน ฮึบ ฮึบ ออกมาหน่อยเถอะ โอ้ โอ้โห เฮ้ย เกินไปแล้วทุกคนครับ มันอย่างเงี้ย ปัด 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 เฮ้ย ออกมาแล้ว yes อ้า หูฟังนะทุกคนครับ โอ้โห ผมสุ่มเกียร์แสงมันเอาหูฟังให้ผม ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ผมจะเอาไปใส่นี่นะครับทุกคนครับ ตัวอะไรนะ ไอตัว กินตัวขี้ผมนะครับผม เกตห้านะทุกคนครับ โอ้ย ใจผมหายหมดนะ โอเคทุกคนครับ ได้มาหนึ่งอันนะครับผม หูฟังของดรเซโนนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างนั้นเราออกมาแล้วครับหนึ่งอันครับ เกียร์แปดดาวนะทุกคนครับ มาเดี๋ยวเอาเอาอีกนะครับทุกคนครับ ผมขอเจ็ดดาวหน่อย เจ็ดดาวเดี๋ยวผมต้องการนะ ถือว่ามันเก่งมากๆนะเจ็ดดาวเนี่ย เพราะว่าผมไม่มีโดนแน่นอนเลยทุกคนครับ ผมต้องการนะเจ็ดดาว ออกมาให้ผมหน่อยนะ มา ปัด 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 โอ้ย ทุกคนเขาเลยแค่พันเดียวมันจะออกให้ผมแค่นี้จริงๆเหรอ ผมไม่เอานะทุกคนครับมันออกให้ผมแค่นี้นะ ผมไม่ยอมนะครับผม มาต่อนะ ปัด ปัด ขอร้องเจ็ดดาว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 โอ้โห เหลืออีกแค่หนึ่งพันเพชรเท่านั้นนะครับผม มันหลุด rate มาไงเดี๋ยวผมสุ่มตู้นี้นะทุกคนครับเนี่ยผมสุ่มตู้นี้มันออกหูฟังให้ผมผมงงมาก โอ้ ท้อเลยทุกคนครับมันมาได้ไงเนี่ยผมต้องการปืนมากๆนะตอนนี้ผมต้องการปืนไม่ก็ไอ้กรงเล็บเนี่ยผมต้องการที่สุดนะครับตอนนี้นะออกมาให้ผมหน่อยผมอยากได้เกียร์โดแน่นอนเพราะผมไม่มีโดแน่นอนเลยนะทุกคนครับมาอีกพันเพชรนะครับผมพันเพชรสุดท้ายนะทุกคนครับว่ามันจะออกอะไรนะ ไม้ผมจากอันนึงก็ยังดีนะทุกคนครับสามพันเพชรนี่มันจะไม่ได้อะไรเลยมันก็เกินไปนะทุกคนครับมา มาหน่อยมาฮัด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 โอ้ย มาแปดร้อยเพชรนะทุกคนครับหรือหกร้อยเพชรแล้วเดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยนะ ปั๊ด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 โอ้ออกมาแล้วอีกหกดาวเอามาทำไมหกดาวผมต้องการเจ็ดดาวมันไหมผมอีกแล้วผมไม่ต้องการ โอ้วงการเกม เอาใหม่หนึ่งสองห้าสามไปเลย มา ขอเจ็ดดาวแล้วนะทุกคนครับ ตอนนี้เราจะรอนะทุกคนครับผมขอร้องว่าให้มันออกบ้างเพราะว่าผมไม่ได้อะไรเลยนะผมตอนนี้ผมเจ็บหนักมาก มา โอ้มันหลุดเลทมาได้ไงเนี่ย โอ้ โอ้ ผมปี๊ดเลยนะครับผมปี๊ดเลยเลี้ยวหน้ามันออกให้ผมสองรอบแล้วนะครับเกียร์กบมันหลุดมาได้ไงวะ โอ้โห มันหลุดมาได้ไงเกียร์กบสองอันเนี่ยทุกคนครับผมไม่เข้าใจเลยผมสุ่มเปิดตู้เกียร์โคโลโบมันออกเกียร์กบสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลขเก้าน้ำโชคเว้ย มา ขอร้องด้วยครับขอเจ็ดดาวขอร้อง ขอร้อง มาหน่อยนะ ดูแน่นอนนะขอร้องมาหน่อย อื้อหือเข้าสุดท้ายนะครับทุกคนครับผมร้องไห้จริง แม่งได้แปดดาวไอ้ดูด้วยหูฟังแล้วก็ได้หกดาวสองอันหกดาวผมไม่เข้าใจว่าเอามาทำไมผมไม่ต้องการขอเจ็ดดาวหน่อยเว้ย โอ้โหหมด เกลี้ยงตับทุกคนครับหมดเกลี้ยง <sighs> เดี๋ยวมันเป็นเพราะผมไปเปิดไอ้ ด็อกเตอร์อะไรก่อนเนี่ยทุกคนครับมันเลยไม่ออกมาให้ผมนะ โอ้โหทุกคนครับผมไม่ไหวจริงว่ะทุกคนครับเจอไปอย่างเงี้ยเนี่ย แทบร้องอ่ะทุกคนครับไม่ไหวอ่ะผมไม่ไหวจริงผมจะพูดเลยผมเจออย่างงี้ โอเค โอเคโอเคโอเคอุ้ย ได้สามตัวนะโอเคถือว่าคุ้มมาก ผมไม่ไหวจริงนะทุกคนผมพูดเลยผมเจอแบบนี้ผมปวดหัวมาก โอ้โห โอเคมาอีกหนึ่งโอเค <sighs> ผมเก็บตั้งนานอ่ะทุกคน โอ้โหอันนี้โคตรเกลือโอ้ยได้สองตัว โอ้ได้มาสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกหกตัวนะครับผมกับฟ้านะ <sighs> ไม่เป็นไรครับทุกคนครับ ที่เราอยู่ตรงนี้นะทุกคนครับ ตอนนี้ผมขอการันตีผมเนี่ยอะไรก็ได้นะครับขอที่ไม่ใช่หกดาวแค่นี้พอถ้ามันออกหกดาวมานะ ไอเกมผมบอกเลยว่าได้เจอกันหน่อยมาทุกคนครับ ผมจะเปิดเลยนะครับทุกคนครับหนึ่ง ก่อนที่จะเปิดอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมจริงๆนะครับผมเพราะว่าผมเกลือมากๆเลยนะหนึ่งสองสามปัด หนึ่ง หนึ่งทีแล้วนะทุกคนครับสองใครบอกเอาเลย สาม ไป ปั๊บโอ้เจ็ดดาว โอ้โห อยากได้แปดดาวโอ้โห หนักครับทุกคนครับตอนนี้หนักหน่วงมากนะครับผมมันเอาผมหนักหน่วงมากคือผมเป็นสายฟรีด้วยนะทุกคนครับดูผมเก็บเพชรมาเนี่ยโคตรนานนะทุกคนครับผมว่าผมมีความหวังว่าเกียร์เกียร์เนี้ยครูโบเนี้ยเดือนนี้ผมจะเกิดแล้วดูมันทำกับผมสิครับทุกคนครับ โอ้ย ได้อันนี้มาหนึ่งนะครับผม เนี่ยเข็มฉีดยาหลุดเลทมาให้ผมไอ้กล่องนี้ให้หลุดเลทมาให้ผมผมงงมากมันมาได้ยังไงแล้วก็ได้หูฟังมาอีกหนึ่งนะครับผม เนี่ยได้แค่นี้เองด้วยครับ แล้วก็มีอันนี้ที่มันหลุดมาให้ผมนะครับผมหกดาวนะทุกครับเอามาทำไมก็ไม่รู้ อยู่ไหนอะหกดาวอะเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย <sighs> ได้แค่นี้จริงๆนะครับผมบุญผมมันคงมาแค่นี้นะครับผม โอเคครับผมในคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ความเกิดของผมด้วยนะครับ และคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ